ราะอะไรยังไง เหตุผลเพราะว่า เราไม่เคยคิดจะโจมตีใคร เราไม่เคยมี จิตเป็นอกุศล เราไม่เคยคิดลบค่ะ ไม่เคยคิดลบต่อที่ไหนเลย ที่สำคัญตลอดระยะเวลาที่ พี่เมฆรักษาตัวมา4 ปีกว่าเกือบ5 ปี เอจะบอกว่าเอเป็นคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆแกมาตลอดเวลา ในส่วนการดูแลของเราเนี่ย เราใช้พลังบวกมากนะคะ เราไม่เคยมองอะไรลบเลย เราพยายามมองบวก เราพยายาม สื่อสารกับหมอที่ดูแลเรา ทุกครั้งเนี่ยอาจารย์ประวิตรอัศวนนท์ท่านจะรับรู้หมดว่าเราจะทำอะไร เราจะทดลอง 1 2 3 4 ทำในเชิงวิทยาศาสตร์แบบนี้ไหมทำในเชิงนี้แบบนี้ไหมท่านอาจารย์รับรู้ตลอดค่ะ ไม่เคยข้ามหัวเลย วันนี้เราก็เพิ่งไปหาอาจารย์ประวิตรอัศวนนท์มา การปรับยาต่างๆเนี่ยอาจารย์ประวิตรเป็นคนปรับให้ค่ะ เราไม่เคยทำเอง เสียใจมากเลยค่ะที่ ได้ยิน